เอามาให้ดูกันแล้วกันแต่อย่างน้อยก็เป็นวิทยาทานนะครับ โอเคดูกันนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตเนื้อเนี่ย ไม่ดูจะมีเม็ดสมเด็จเม็ดเล็กๆเล็กๆเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะ เป็นผงนะครับซึ่งตากจะตำไม่ละเอียดดูในแนวนี้นะในแนวนี้นะ จริงๆผมก็ ผมชี้ก่อนนะมันอาจจะไม่ชัดมากนะเพราะว่าผมกลัวกล้องมันหล่นนะขาตั้งให้ดูองค์นี้เป็น10 ล้านนะใครมีส่งมาได้นะครับใครมีสวยๆส่งมาขายผมได้ผมรับเช่าแน่นอน นะ ไม่เคยเห็นผมเอามาไลฟ์ใช่ครับนี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็ เอามาเปิดตัวแล้วกันครับปกติไม่ค่อยอยากจะโชว์นะครับแต่เพียงแต่ว่าโอเคไหนๆมาแล้วก็ เรื่องไปเบิกจากธนาคารมาครับเพราะว่ารายการเขาอยากจะดูองค์แพงๆก็เลยไปเอาออกจากธนาคารมาครับแล้วก็ เอามาให้ดูกันแล้วกันแต่อย่างน้อยก็เป็นวิทยาทานนะครับ โอเคดูกันนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตเนื้อเนี่ย ไม่ดูจะมีเม็ดสมเด็จเม็ดเล็กๆเล็กๆเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะ เป็นผงนะครับซึ่งตากจะตำไม่ละเอียดดูในแนวนี้นะในแนวนี้นะ จริงๆผมก็ ผมชี้ก่อนนะมันอาจจะไม่ชัดมากนะเพราะว่าผมกลัวกล้องมันหล่นนะขาตั้งให้ดูองค์นี้เป็น10 ล้านนะใครมีส่งมาได้นะครับใครมี สวยๆส่งมาขายผมได้ผมรับเช่าแน่นอน นะ ไม่เคยเห็นผมเอามาไลฟ์ใช่ครับนี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็ เอามาเปิดตัวแล้วกันครับปกติไม่ค่อยอยากจะโชว์นะครับแต่เพียงแต่ว่าโอเคไหนๆมาแล้วก็ เรื่องไปเบิกจากธนาคารมาครับเพราะว่ารายการเขาอยากจะดูองค์แพงๆก็เลยไปเอาออกจากธนาคารมาครับแล้วก็ เอามาให้ดูกันแล้วกันแต่อย่างน้อยก็เป็นวิทยาทานนะครับ โอเคดูกันนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตเนื้อเนี่ย ไม่ดูจะมีเม็ดสมเด็จเม็ดเล็กๆเล็กๆเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะ เป็นผงนะครับซึ่งตากจะตำไม่ละเอียดดูในแนวนี้นะในแนวนี้นะ จริงๆผมก็ ผมชี้ก่อนนะมันอาจจะไม่ชัดมากนะเพราะว่าผมกลัวกล้องมันหล่นนะขาตั้งให้ดูองค์นี้เป็น10 ล้านนะใครมีส่งมาได้นะครับใครมี สวยๆส่งมาขายผมได้ผมรับเช่าแน่นอน นะ ไม่เคยเห็นผมเอามาไลฟ์ใช่ครับนี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็ เอามาเปิดตัวแล้วกันครับปกติไม่ค่อยอยากจะโชว์นะครับแต่เพียงแต่ว่าโอเคไหนๆมาแล้วก็ เรื่องไปเบิกจากธนาคารมาครับเพราะว่ารายการเขาอยากจะดูองค์แพงๆก็เลยไปเอาออกจากธนาคารมาครับแล้วก็ เอามาให้ดูกันแล้วกันแต่อย่างน้อยก็เป็นวิทยาทานนะครับ โอเคดูกันนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตเนื้อเนี่ย ไม่ดูจะมีเม็ดสมเด็จเม็ดเล็กๆเล็กๆเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะ เป็นผงนะครับซึ่งอาจจะตำไม่ละเอียดดูในแนวนี้นะในแนวนี้นะ จริงๆผมก็ ผมชี้ก่อนนะมันอาจจะไม่ชัดมากนะเพราะว่าผมกลัวกล้องมันหล่นนะขาตั้งให้ดูองค์นี้เป็น10 ล้านนะใครมีส่งมาได้นะใครมี สวยๆส่งมาขายผมได้ผมรับเช่าแน่นอน นะ ไม่เคยเห็นผมเอามาไลฟ์ใช่ครับนี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็ เอามาเปิดตัวแล้วกันครับปกติไม่ค่อยอยากจะโชว์นะครับแต่เพียงแต่ว่าโอเคไหนๆมาแล้วก็ เรื่องไปเบิกจากธนาคารมาครับเพราะว่ารายการเขาอยากจะดูองค์แพงๆ ก็เลยไปเอาออกจากธนาคารมาครับแล้วก็ เอามาให้ดูกันแล้วกันแต่อย่างน้อยก็เป็นวิทยาทานนะครับ โอเค ดูกันนะครับ นี่เห็นไหมสังเกตเนื้อเนี่ย เพื่อนดูจะมีเม็ดสมเด็จเม็ดเล็กๆเล็กๆอาจจะเพื่อนดูตรงนี้นะ เป็นผง